สวัสดีครับ สวัสดีนานาน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติเหยื่อตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ ออกไปแถว ไปแนวทางการ์ตูนเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติอย่างแรกนะ ตัวเบ็ดนะ ตัวเบ็ด อ่า เห็นไหม รูปไม่เกาะนะ นี่รูปไม่เกาะ สามารถลุยป่าลุยสวะลุยได้ทุกที่ ไม่มีเกาะนะครับ นี่เห็นไหม อ่า หมดปัญหาเรื่องตีเกาะหญ้านะ เกาะหญ้าเกาะป่านะครับ นี่รูปยังไงก็ไม่เกาะนะ อ่า คุณสมบัติที่สองนะครับ ปลายเกสรเบ็ดจะล็อกนะครับ จะล็อกอยู่ในตัวเบ็ด ล็อกอยู่ในตัวยางนะ จะไม่ทำให้ตัวเบ็ดพลิกซ้ายและพลิกขวาไปไหนได้นะ นี่ครับ จะล็อกแน่นเลย ล็อกแน่นเลยทั้งซ้ายและขวา เราจะได้ไม่ต้องมาจัดทรงบ่อยๆนะครับ เหยื่อบางตัวเราต้องมาจัดทรงเวลาตีไปนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องมาจัดทรง อ่า นี่ครับ คุณสมบัติที่สามคือปากกันฉีกนะ ตุ่มกันฉีกรุ่นนี้ ผมออกแบบมาให้ใหญ่กว่าเก่า ให้ใหญ่กว่าเก่าเพื่อให้รับแรงวัดของ ปลาเนี่ย เวลาเราวัดเราวัดแรงมาก จะหมดปัญหาเรื่องการปากฉีกนะครับ จะลดน้อยลงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ฉีกนะ ฉีก แต่ก็จะจะทนกว่าเดิมนะครับ ทนกว่าเดิม ก็จะมีอยู่ประมาณห้าสีนะครับ มีห้าสีให้เลือกนะ เด็กๆนะ นี่ครับผม ตัวเบ็ดก็จะเป็นขนาด หนึ่ง โอ ของ บี เค เค นะ ขนาด หนึ่ง โอ ของ บี เค เค น้ำหนักก็อยู่ประมาณ หกจุดแปด กรัมนะครับ อยู่ประมาณ หกจุดห้า หกจุดแปด นะ ราวๆนี้ แล้วเป็นใบหลิว ใบหลิวใบเดี่ยวนะ ใบหลิวใบเดี่ยว ดัดเสียงตีนเตะนะ ตีนเตะ เสียงตีนเตะ ดีดน้ำด้วยนะ ดีดน้ำสร้างฟอง เสียงตีนเตะ เสียงดังเพราะมากตัวนี้นะ ดังเพราะมาก จะมีอยู่ประมาณห้าสีนะครับ เด็กๆนะ อันนี้เป็นตัวต้นแบบ นะทำเพื่อ เทสก่อนนะครับ เทสกันสวะนะครับ กันสวะดี ปลากัดติดง่าย ดูองศาเบ็ดนะ องศาเบ็ด เป็นไง พอไหมองศาเบ็ด เนี่ย ปลากัดเนี่ยยุบเลยเนี่ย ปั๊บติดเลยนะ เนี่ยองศาเบ็ดดู โอ้โห องศาเบ็ดดูนะเด็กๆ นู่น เปิดเต็มที่นะ โอเคนะเด็กๆนะ ราคาแปดสิบบาทเองนะ ราคาแปดสิบบาทนะ พร้อมใส่กล่องแพ็คกิ้งครบแล้วนะครับ อันนี้น้าได้ราคาที่แน่ชัดแล้วนะ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณครับ